ไก่แม่ทิพย์นี่ตูดง่อนสุกโตจ้ะพี่น้อง หางง่อนสุสุโตจ้ะ หางง่อนสุโต หางนี่สี่ พูดนะ ไปกินเต็มที่ ให้เทิงแบบว่าเทิงออกหากิน แล้วก็เทิงกินอาหารกับเขาพร้อมแล้วจ้ะพี่น้อง มึงนางมาอีกละ นางนี่มักกล้องเถอะเด้อนางนี่นี่นี่มึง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  มึง นางดำนี่เป็นมักกล้องเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่า แม่ทิพย์เลี้ยงเขากับกล้องนี่มา เท่าอายุเขาแล้วนะจ้ะพี่น้อง โอ้ยซี่เถอะ เท่าอายุเขาเลยแหละที่แม่ทิพย์เลี้ยงเขามานี่จ้ะมึงนี่ อยู่กับกล้องนี่จ้ะ มันเลยเฮ็ดให้นางมักกล้อง <laughs> เลี้ยงเขากับกล้อง เพราะว่า ตั้งแต่เขาน้อยๆพุ่นจ้ะตั้งแต่ที่เอามาเลย เลี้ยงเขาอยู่กับกล้องนี่แหละ ถ่ายเขาอยู่ตลอด เนี่ย มันก็เลยเฮ็ดให้แบบว่า เขามักกล้อง <laughs> มึงนางกิน กินใบฟันสิงโต เป็นอีหยังที่เพลินจ้ะพี่น้อง อยู่น้ำไก่เล่นน้ำไก่เพลินดี เนี่ยมาปล่อยเขาออกหากิน เดี๋ยวก็เสียกลับเขาเล่าเลยจ้ะ ตอนนี้ก็เล่นน้ำก่อน ถ้าไก่ไข่มันจะให้จับได้จ้ะพี่น้อง ถ้าไก่ไข่เห็นไหม <laughs> ไก่ไข่เขาจะให้จับ มักเล่นน้ำมันสิจ้ะเพราะว่าเขา เขาอยู่น้ำเฮามาตั้งแต่ สองมือที่เขาแตกออกมาจากไข่เนาะจ้ะเนาะ ก็อยู่น้ำมาตลอด จนใหญ่จนว่านางดำก็สี่ปีแล้วเนาะ ม่วนนี่ก็ประมาณสองปีเข้าปีสอง ม่วนสีน้ำตาลนะจ๊ะ แต่ว่านางดำนี่สี่ แต่คุยดีแท้ คุยดีแท้ พวกนี้บ่ให้จับเด้อ พวกนี้บ่เคยให้จับจ้ะ มีแต่นางดำมาที่ให้จับดีเล่นนำ พอตะกี้แห้งเหลือตัวเดียวเนาะโดนแบบว่าหมู่โดนกินหมดไหม อ่าเหลือตัวเดียวพูนแม่ทิพย์อุ่นไปอุ้มไปในสวน ฟังทั้งกินเห่าพุ่นจ้ะ เหลือตัวเดียว แต่ว่าตอนนี้ก็ มีหมู่มันเอาไปบ่ได้ตะกี้มันมีตัวเดียวก็อุ้มไปได้เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าตอนนี้มันมีหลายตัวเอาไปบ่ได้ มึงนั่ง มึงเนี่ยจ้ะ มึงเนี่ยตูดมีแต่ตัวตูดต้นต้น หางงอนๆตูดต้นต้น อยู่ประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง วิธีเลี้ยงไก่ ย่างนำก้นกันบัดนี้พวด อืม ไปหากินไป แต่ว่านอนน่ะเดี๋ยวนี้มีตัวหนึ่งอ่ะที่นอนอยู่ข้างนอก อยู่มุมไอ้เล้าข้างนอกนี่ บ่เข้าไปนอนนำหมู่สงสัยโดน ตอนนั้น โดนไล่ออกจากเล้า บ่เข้าไปอีกเลยจ้ะ แต่ว่าตัวหนึ่งไอ้ตัวที่นอนอยู่เทิงต้นไม้น่ะกลับเข้าไปนอนในเล้าคือเก่า แต่ว่าตัวนี้บ่บ่บ่กลับ ตัวนอนอยู่ข้างนอกนี่จ้ะ ปล่อยไก่ออกหากินเหมือนเดิม อากาศดีจ้ะ นี่จ้ะ อากาศดี พาเลาะสวนปล่อยไก่ออกหากินจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เดินตามไก่พาไก่ออกหากิน ไปก่อนนะจ๊ะเนาะ คลิปนี้แม่ทิพย์บ๊ายบายมึงเนี่ยผุนน่ะมันจะตูดต้นต้น ไปแล้วค่ะ